ทุกเดือนทุกเดือนน่ะ
อ่าพวกมากด
แม่ก็เลยรับปากว่าแม่เอาออกอีหลีแล้วเราอีคืนเงินให้คนคนก็ไปคิดเล่าหลังจากนั้นเสร็จอาทิตย์มันก็บ่มีไงพอประเด็นจะนี่ขึ้นมาอีกพอเงินเข้ามาปุ๊บเขาก็ไปเช็คแล้วก็ก็ถอนเงินออกอีกสินะเลยให้มาติดตามคนนี้
อ่า อ่าอ่า
คนสอบบัญชีขึ้นไว้แล้วเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่บัญชีก็ไปที่เรียกตัวอีกคือคือเป็นเพื่อนทีนี้
อ๋อแล้วจะเอายังไงให้เอายังไง
เลยว่าเขานี่ให้เอายังไหนเพิ่มคนอะทางพูดเพื่อก็อยากให้ได้เงินคืน
เงิน
สามเดือนจะได้เจ็ดพันห้า
เงินส่วนนี้คือเงินของผู้ใด
เดือนนี้ก็ว่าจะคือ
ก็เอาง่ายๆถ้าถ้าพ่อเข้าใจถูกบ่
อืมอืม
ไอคนนี้ไปสมัครงาน
จ้า
ทางนู้นทางนี้เป็นคนรับไว้ แล้วก็ยื่นเรื่องไปที่กรมป่าไม้แม่นบ่
ค่ะ ใช่อยู่ขึ้นขึ้นเรื่องไปที่สำนักนี่แหละโอ้ชื่อเขา
อ่าเพราะปกติถ้าเด็กมันไม่เข้าไปทำงานเขาจะไม่จ่ายเงินเดือนแม่นบ่
ถ้ามีชื่อเข้าไปในระบบแล้วโอเคคือว่ามันทำสัญญาเรียบแล้ว
ก็แสดงว่ามุเจ้าเอาชื่อเขาไปเออก็แสดงอ่า
ใช่ก็เราคุย ก็ ก็ตกลงกันแล้วไงว่า ถ้ามีตำแหน่งว่างปุ๊บ
อ่า
ก็จะเรียกตัวเขาเข้าไปทำงานคือกันที่นี่ก็เหมือนกันเนี่ย
เออ แล้วทำไมไม่ทำแบบนี้ พอมีตำแหน่งว่างถึงให้เขาเข้าไป แล้วก็เงินอะไรก็ยังไม่ได้จัด อันนี้ถ้ากลับ
มันจะไม่ได้ก็ได้ครับถ้าไม่มีชื่อเลยมันก็เข้ามันก็ไม่สามารถที่จะเรียกเขาเขาจะไม่ทำสัญญาเขาจะไม่ทำสัญญา
ไม่ก็เหมือนสมัครงานทั่วไปไง เนอะ
ช่วงกลางปีกลางปีเขาจะไม่ทำทำทีเดียว
อ๋อ
สามเดือนครั้งหนึ่ง
อ่า
สามเดือนครั้งหนึ่ง
ถ้าไม่มีตำแหน่งว่างจะให้เด็กมันไปสมัครทำไม
ว่าง ก็ตอนนี้มันว่างไงคะเรากำลังจะเรียกตัว
ว่างแล้วทำไมไม่เอามันเข้าไปทำงานล่ะ
ก็รอสิ้นเดือนไงคะ
รอสิ้นเดือนไหน
เนี่ยสิ้นเดือนเนี้ย
แต่ไม่กี่วันเนี่ยจิ
ค่ะ แต่ว่าสามเดือนที่ผ่านมาเขาเขาเอาเงินออกหมดเลย
เอาอย่างนี้ถ้าสิ้นเดือนมันเข้าไปทำงานก็ให้ให้มันหาเงินที่มันเอามาใช้ไป เอาอย่างนั้นบ่
ทีนี้เจ้าหัวหน้าเขาจะย้ายไงเขาต้องเคลียร์เคลียร์ก่อนเขาต้องเคลียร์
อ่า อันนี้มันไม่เกี่ยวกันแล้วเพราะว่าทำยังไง
แต่ก็เขาเอาเงินออกหมดทุกทุกอันแล้ว
อ่า เงินออกหมดก็เหมือนเงินเข้าบัญชีเขาไง
ก็ก็ตกลงกันแล้วว่าเข้าบัญชีกับ
เอออันนี้มันตกลงต่างหากเด้ทีนี้มันไม่มีเงินใช้เด้ทำยังไงล่ะ
ใช่ก็ก็ตก
ใครจะรับผิดชอบล่ะ
เขาเขาก็รับปากว่า ตอนนั้นเขาจะมาถามเนาะมาถามก็เออเดี๋ยวผมซื้อก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนโอนเงินเขาให้เขาก็รออยู่ห้าวันเจ็ดวัน
เออ มันยังไงไม่ไปไปทำงานมาจะเอาเงินไหนคืน
ก็ไป นั่นแหละ ก็นั่น
ทางที่ดีก็จะเอามันเข้าไปทำงานเอาแล้วก็หักเอา
ถ้างั้นก็คือ ถ้าถ้าทำตัวแบบนี้คงจะตัดบัญชีออกไปชื่อของชื่อ
เออก็ตัดไปอย่างนั้นน่ะ
ก็เอาเอกสารมาคืนให้ทุกอย่างก็จบไม่ต้อง
เออแค่นั้นแหละ อืม เอาแบบนั้นแหละพี่
นั่นแต่ว่า
แต่ว่าให้มันหาเงินคืนมันไม่มีหรอกนะนะแต่ถ้าให้มันเข้าไปทำงานก็ให้หักไปเลย มันเอาออกมาใช้เท่าไหร่ก็ให้หักไปเลย ให้หัวหน้าป่าไม้เลย แต่ถ้าจะให้บ้านนี้เขารับผิดชอบนะเขาไม่มีเงินหรอกแต่ข้าวก็ยังซื้อมาให้เขากิน ให้ถ้าจะให้เขาไปกู้นี่ยืมสินไม่มี
ตอนแรกมาคุยกับ
อ่า
ป้าเตงเนาะป้าเตงบอกเออป้างั้นจะรับผิดชอบให้เดี๋ยวป้างั้นป้าไปยืมเงินใครก็ได้ให้เขา
อ่า อ่า สรุปแล้วมันไม่ใช่เงินเงินหลวงเงินอะไรหรอกเหมือนเอารายชื่อเข้าไปแล้วเอาเงินเข้าเข้ากระเป๋ากันเองไงนั้นเนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็ทุจริตแค่นั้นแหละมันบ่ล่ะถ้าเอาง่ายๆนะไอ้นี่ก็ไม่รู้